สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องโน้ตและสัญลักษณ์ของดนตรีสากลนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะเราเรียนกันถึงเรื่องโน้ตของดนตรีไทยไปนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักหน้าตาและสัญลักษณ์ของโน้ตดนตรีสากลกันบ้างนะคะ ตารางแบบนี้นะคะคือหน้าตาของโน้ตดนตรีสากลนะคะ มีตัวอะไรบ้างโน้ตตัวโน้ตดนตรีสากลเนี่ยประกอบไปด้วยโน้ตตัวกลม เป็นตัวกลมๆแบบนี้ตามชื่อเลยนะคะ โน้ตตัวขาวนะคะ โน้ตตัวดำ ตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้นนะคะ ทีนี้ ในตัวขบเบ็ดสองชั้นเนี่ยเราจะยังไม่ได้เรียนกันนะคะ แต่ครูก็เอามาให้ดูเฉยๆว่าหน้าตาของตัวขบเบ็ด สองชั้นเนี่ยจะมีธงสองเส้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจังหวะในโน้ตของตัวกลมว่า ค่าของเขาเนี่ย อัตราความยาวของเสียงมีเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของตัวกลมอ่าตัวกลมนะคะจะมีอัตราความยาวเสียงยาวที่สุดนะคะ ในที่นี้ก็คือมีค่าความยาวสี่จังหวะนะคะ โน้ตตัวขาวจะมีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของตัวกลม ก็คือในที่นี้ก็คือนี่ครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็คือสองจังหวะนะคะ ดูสังเกตจากแถบสีฟ้านะคะ ตัวดำนะคะมีอัตราความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว ฉะนั้นเมื่อกี้นี้ตัวขาวมันมีอัตราความยาวอยู่แค่สองเนาะจากหนึ่งไปสองนะคะ แล้วเขาบอกว่าตัวดำมีค่าความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือ เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะนี่เห็นไหมเส้นแถบสีฟ้าสังเกตที่แถบสีฟ้านะคะ มันถึงอยู่แค่หนึ่งเท่านั้น ต่อไปนะคะ ตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นค่ะมีอัตราความยาวของเสียงเป็นครึ่งหนึ่งของตัว ดำ นะคะ ครึ่งหนึ่งของตัวดำเมื่อกี้ตัวดำของเรามีจังหวะ หนึ่งอัตราความอัตราความยาวนะคะมีหนึ่งนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ยมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ อัตราความยาวของตัวคาเบ็ดสองชั้นนะคะก็จะมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอีกแล้ว ครึ่งหนึ่งของตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น นะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นก็แบ่งครึ่งออกมาอีก ครึ่งหนึ่งของตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นออกมาอีก นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการกำหนดระดับเสียง อันนี้เราเห็นตัวโน้ตแล้วเราแค่รู้ค่าจังหวะความยาวของอัตราเสียงของเขาเฉยๆ แต่เรายังไม่ทราบว่า ในการบันทึกเสียงในการเล่นดนตรีเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าตัวโน้ตไหนเสียงอะไรจะใช้ให้เป็นระดับเสียงไหนตัวโน้ตพวกนี้นะคะจะเป็นแค่การบอกกำหนดความยาวของอัตราเสียงเฉยๆนะคะส่วนตัวที่จะทำให้เรารู้ว่าตัวไหนคือเสียงอะไรระดับเสียงสูงสูงต่ำต่ำเป็นอะไรคือยังไงนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าบรรทัดห้าเส้นนะคะบรรทัดห้าเส้นเนี่ยใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ตและตัวหยุดช่วยในการบันทึกระดับเสียงสูงต่ำทำให้เกิดท่วงทำนองนะคะมีเส้นทั้งหมดห้าเส้น มีเส้นทั้งหมดห้าเส้นนะคะเนี่ยเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม สี่และห้านะคะและมีสี่ช่องบรรทัดก็คือในช่องตรงนี้ช่องว่างระหว่างเส้นนะคะมีสี่ช่องนะคะ เวลาเราจะบันทึกโน้ตเนี่ยเราก็จะเขียน อยู่ในระหว่างเส้นและอยู่ในเส้น แบบนี้นะคะส่วนตัวนี้ครูจะให้สังเกตนะคะตัวนี้เขาเรียกว่ากุญแจประจำหลัก ตรงนี้นะคะเป็นกุญแจประจำหลักอันนี้เรียกว่ากุญแจซอนนะคะกุญแจประจำหลักคือเครื่องหมายที่บอกให้เราทราบว่าตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัดห้าเส้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรโดยยึดจากหัวกุญแจเป็นหลักนะคะอย่างเช่นตรงนี้คือกุญแจซอนเนาะหัวกุญแจของเขาก็จะอยู่ที่เส้นที่สอง อยู่ที่เส้นที่สองอย่างนี้นะคะฉะนั้นโน้ตที่เขียนอยู่บนเส้นที่สองก็จะเป็นเสียงเดียวกับกุญแจประจำหลักอ่าเราหาไปสินี่ลากไปถึงอ่าเจอแล้วนะคะเจอแล้วที่เขียนอยู่บนเส้นที่สอง นะคะก็คือตัวนี้ก็เป็นโน้ตตัว ซอน นะคะ การเขียนกุญแจซอนนะคะเราจะเริ่มจากหัวกุญแจก่อน นะคะเราจะเริ่มจากหัวกุญแจ แล้วก็ไปลากขึ้นไปแล้วก็ไปตัด อยู่ที่บรรทัดที่สี่เนี่ยเริ่มจากหัวกุญแจก็คือเส้นที่สองนะคะลากไป วนกลับมาจุดสังเกตคือเขาจะมาตัดกัน มาตัดเส้นกันที่เส้นที่สี่ เริ่มที่ บรรทัดเส้นที่สองไปตัดกันที่เส้นที่สี่และลากลงมาจนถึงข้างล่าง นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการบันทึกโน้ตในการบันทึกโน้ตนะคะ หากเป็นกุญแจซอนที่กำกับอยู่บนบนบรรทัดห้าเส้นนะคะตัวโน้ตที่ อยู่ที่เส้นที่หัวกุญแจนะคะก็จะเป็นเสียงซอนเมื่อกี้เนาะที่ครูบอกไปแล้วก็คือตัวนี้นะคะเป็นเสียงซอนเวลาเราบันทึกโน้ตเนี่ยเราจะเขียนแบบ บนเส้น ระหว่างเส้น บนเส้นก็คือเนี่ยบนเส้นมีตรงไหนเป็นบนเส้นบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นตัวมีเห็นไหมคะ เขียนทับเส้นอยู่ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ที นะคะ ตัวโน้ตเหล่านี้คือจะเขียนอยู่บนเส้น ต่อไปถ้าอยู่ในระหว่างช่องตัวโน้ตใดบ้างที่จะอยู่ในระหว่างช่อง มีตัวอะไรบ้างคะ ตัวแรกก็คือฟาใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็คือลา ตัวที่สามก็คือโด นอกเหนือจากนี้มีอันไหนที่ครูยังไม่ได้ไฮไลท์คะ นักเรียนเห็นไหม อ่ะ มีโดและเลนะคะ โดและเลจะอยู่นอกบรรทัดห้าเส้นนะคะ อยู่ใต้บรรทัดห้าเส้น ตรงนี้โดตรงนี้ที่มีขีดก็คือเขาเรียกว่าเส้นน้อยนะคะ เอาไว้ขีดบอกว่าตัวโน้ตตัวนี้คือตัวโด อ่า อยู่ในระดับบรรทัดที่เป็นเส้นนอกเหนือจากในบรรทัดห้าเส้นหลักนะคะ ส่วนตัวเรเนี่ยจะอยู่ชิดกับเส้นที่หนึ่งแต่ไม่ทับนะคะ ตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่ง ตัวเรจะอยู่ระหว่างช่องนะคะ ตัว อ่า ตัว ตัว ขออภัยค่ะ ตัวมีจะอยู่ทับเส้น ตัวฟาจะอยู่ระหว่างเส้น ตัวซอนจะอยู่ทับเส้น ตัวลาจะอยู่ระหว่างเส้น ตัวทีจะทับเส้น และตัวโดจะอยู่ระหว่างเส้นนะคะ ก็จะไล่ระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่มีการที่แบบอยู่ในเส้นเดียวกันแล้วเป็นคนละเสียง ไม่นะคะ การเขียนบันทึกในของโน้ตสากลเนี่ยก็คือไล่ระดับตามบรรทัดเสียงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูให้นักเรียนทำเนาะ ก็จะมีเรื่องของคราวที่แล้วก็คือเป็นเรื่องในคลิปที่แล้วเป็นเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์ตัวย่อนะคะ อันนี้ง่ายมาก ถ้านักเรียนไม่เข้าใจจำไม่ได้ก็ไปดูในหนังสือ หรือถ้าใครไม่มีหนังสือก็ดูในคลิปได้นะคะ แล้วก็ให้ตอนที่สองให้นักเรียนวาดโน้ตตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น และเขบ็ตสองชั้นมาอย่างละห้าตัวนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สองก็คือจะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ จากที่ครูสอนมาแล้วก็ให้นักเรียนเอาไปเขียนลงในใบงานนี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้าครูจะมาเฉลยพร้อมกันกับนักเรียน วันนี้ครูขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ